ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตามโค้งสุดท้ายของปู่หนูเนาะค่ะพี่น้อง ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าปู่หนูจะฟันธงให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นำเขาเจ้า ไปเอา ไม่หลวงพ่ออยู่เรานั่งอยู่ในถ้ำเนาะ คนก็หลายพวกแอดก็หลาย
ครับ
คนก็ ออกไม่ออกก็หลายเป็นหลายแต่เขาเจ้าคือเป็นงานเป็นบุญ
โอ้ครับปู
ก็เลย มาเขาเจ้าถามสรุปสุดท้ายเขาเจ้าก็เรียกว่าอันเอาไอ้หลวงพ่อ เขียนใส่กระดาษแล้วก็ ยกขึ้นเขาเจ้าเฮ็ดคือป้ายเนาะ แล้วก็ยกเจ้าเพิ่นก็ถือก็จังอันไอ้อัน ใบพัดนี่ก็จังอันพัดอัน ไอ้ <coughs> นี่นะ เจ้าเพิ่นก็เลยตั้งขึ้นไว้เพิ่นก็ถือไว้เพิ่นตั้งไว้เพิ่นก็เขียนตัวง่าย ไว้ คนเบิ่งเขาเจ้ากับผู้ประกาศเขาเจ้าเบิ่งคักละไปเขาเจ้าว่าเนาะเบิ่ง ให้ดีเด้อว่าซั่นเขาเจ้าว่าตั้งมันเกิดบ่แม่นตัวน้อยเนาะ อยู่ไกลๆมันก็เหลียวเห็นเนาะ ก็639
ครับปู
เพิ่นเขียนไว้ ก็เลยว่าเพิ่นคือคัดเด่นตัวเดียวคักแท้
โอ้
โตใหญ่ๆเลยบ่ปู
ตัวว่า ตัวบักใหญ่เนาะใส่เขียน้ป้ายกระดาษขาวๆกระดาษมันขาวเนาะ
โอ ครับ
ค่ะ
ซอสีน้ำเงินมันก็หกแจ้งเนาะ
ครับปู
คนก็ตาพวกแอดมินก็โหมตาย
ครับ
ซุ่มพ่อไปทางหลังก็โหมเบิ่งทางหลังเนาะ
ครับปู
พวก ก็เจะก็เบิ่ง ก็เจ้าคือเดียวตัวเดียวคักแท้ตัวว่าเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นให้มาหลายงวดเดียวตั้งก็เจ้าว่า
ครับ
ซุ่มมันเพิ่นให้มาหลายงวดแล้วว่าซั่น เพิ่นให้แม่นคือหยังนี่เด้อเพิ่นให้ทีละคู่เท่านั้นล่ะว่าซั่นก็เจ้าว่า
ครับ กระหางเดียวเนาะปูเนาะ
ก็หางเดียว
639โอ้ครับผม
ตามเก่า
อืม เป็นคือเพิ่นจัดงานอย่างนี้บ่ปู
ว่า เป็นคือเพิ่นจัดงานมันคนมันหลายอีหลีเด้
ครับ
มันนั่น ผู้กันพระเจ้าถือไม้อยู่พระเจ้าก็เดี๋ยวจักน้อยเพิ่นก็ถืออันให้ยกให้เบิ่งดอกป้ายว่าซั่นจังให้เบิ่งเอาพระเจ้าก็ท่านโดนเพิ่นก็ยกขึ้นเอาหลวงพ่อ ขึ้นคนก็ บ่แก่จะงุมท้ายเอาบัดนี้
ครับ อืม
คนก็หลาย เขียนตัวใหญ่อีหลีเด้ เขียนแบบว่าคือสองข้องแบบว่าให้มันเป็นนั่นน่ะ
ครับให้มันโตชัดๆตัวใหญ่ๆเนาะปู
ให้มันตัวสัตว์ตัวใหญ่นะ
ครับผม
เที่ยคนอยู่ไกลได้เหลียวเห็นนะ
ครับ
เพิ่นแม่นปานนั้นบ่ตัวเนาะ
เนาะปู
ค่ะ
ครับ639ก็เลขงามนี่ปู
โอ้งามอยู่
ครับผม
ก็เลย ติดใจเลยว่าโอ้มา เพื่อนเจ้าเห็นอีหมูมากก็สิโทรหามันอยู่ล่ะ
ครับ ครับผมอืม
ขี่รถลงมาฮอดจุ่มเขาเจ้าอันยืนอยู่ทางเขาเจ้ายืนอยู่รอบข้างทางอะนะ อันเขาเจ้าลงมาแล้วล่ะเขาเจ้าลงมาเขาก็หลีกรถนะ เขาเจ้าเลยเอิ้นบอกกันจุ่มอย่าลืมมัน26เด้อว่าซั่นมาเขาเจ้าว่าเนาะ
ครับ โอ้
อ้าว แม่นหยังอีกเนาะบาดนี้ว่าซั่น
เข้าเจ้าห้องแห้งๆเลยบ่ปู
เขาเจ้าฮ้องแห้งๆนะ
ครับ
ค่ะ
จุ่มพวกพ่อก็นั่งอยู่รถพวกปู่ก็นั่งอยู่ทางท้ายคือกันกับเขาเจ้านะคนทางหน้ามันเต็มเนาะ
ครับ
อันคนทางหน้ามันเต็มพวกเขานั่งอยู่ทางท้ายกับพวกพ่อ เต็มรถเนาะ โอ้เขาเจ้าเอาอย่างบาดนี้เขาเจ้าบอกเลขห้อง เลขล่างบ่ว่าซั่นตัวว่า
ครับ
ค่ะ
สอง
โตกันมานะ
26ติปู
26
ครับผม
เพราะว่ามันลงมาตีนภูแล้วนะพอที่ว่า
โอ้เนาะครับลงอาจจะเป็นลงรางเนาะปูเนาะ
ที่ลงล่าง
ครับผม
เพราะว่าขึ้นไปเอาเลขสามตัวมันขึ้นตัวภูไปแล้วเนาะอยู่ยอดภูพุ่นสูงๆพุ่นน่ะโอ้ทำก็ทำงามงามทำก็ได้
ครับ อืม
ทำใหญ่เลย ทำก็ได้ทำงามมีแต่คน อาจจะพอ คนมาหลายทำมันเป็นตะจูว่าตัว
ครับ ปูมักบ่ครับ639 นี่
ห่วย มากทีเดี
มักอยู่เนาะปู ครับ
ว่าสิ อันนี้มันมากเลยโทษมัน เสียอยู่นะ
ครับ อืม
แล้วเลขมีที่มาน่ะปู่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่
บ่
ย้ำตัวเก่าบ่
อืม
บน
อืม
บน 81ล่าง28
อืม อืม
โอ้
บ่เปลี่ยนแปลงคือเก่า
โอ้เลขมีที่มาพร้อมบ่ปู
อืมที่มา
บน81ล่าง
28
28โอ้ ครับ
เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาของปู่เลขมีที่มาเข้าทั้งบน
อืม
มันเรื่องบนเรื่อง
ทั้งล่างปู่ให้
โอ้
ล่างหมดว่างั้น
ทั้ง97แล้วก็57
แม่นค่ะ ปู่ให้เลขมีที่มาของปู่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ครับ
อืม
เจ้าของมันชื่อเก้าเกตมันชื่อตาราง
ครับปู
มันออกบน
และ57ปูได้บ่ครับ57
หาเก็บบ่ได้เขาบ่ขายให้เขาว่า
โอ้
ค่ะ
นะครับปู โอ้แสดงว่าเลขมีที่มา
ไปฮอดสว่างเขาก็บ่ขายให้
ครับ ได้มาเทียละคูบ่ปูบนล่าง
เท่านั้นล่ะ
ครับ
กูบ่ได้แต่ละหลายหรอก
อืม
แต่ใดมาตั้งแต่สมัยเป็นโยมคือกัน กูเคยตอนบวชใหม่ๆนี่2 พรรษานี่2 พรรษามัน ปีหนึ่งมันมีอยู่โอ้พรรษาหนึ่งมันมีอยู่6 งวดแมันบ่
ครับ
6 งวด 6 งวดนี่ถือทั้ง6 งวด2 พรรษา12
อืม
งวดก็12 งวด
ครับปู ปูและเลขมีที่มานี่กลับบ่ครับหรือเพิ่นให้ตรงๆเลยทั้งบนและล่าง
แล้วแต่แล้วเราถ้าว่าคุณผู้บ่เขามาบ่กลับ
ครับ บ่กลับ
หาเกตก็ช่วยหมู่สิผู้บ่กลับหาเกตบ่ว่า
อ่ะ
บอกหาเกตล้างบ่
งวด ที่แล้วได้มา97กับ57หรือบ่ปู โอ้ครับ งวดนี้81กับ28บน 81 ล่าง28ครับ
หมดแก่
เลขบ่หลายตัวเนาะปูเนาะ
บ่ได้
โอ้ครับผม
เลขมีที่มาของปู่เข้าห้างวดติดแล้วค่ะ
โอ้
คันเขา
ขี่รถลงมาฮอดซุ่มเขาเจ้าอันยืนอยู่ทางเขาเจ้ายืนอยู่รอบข้างทางอะนะ อันเขาเจ้าลงมาแล้วล่ะเขาเจ้าลงมาเขาก็หลีกรถนะ เขาเจ้าเลยเอิ้นบอกกันจุ่มอย่าลืมมัน26เด้อว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่าเนาะ
ครับ โอ้
อ้าว แม่นหยังอีกเนาะบาดนี้ว่าซั่น
เข้าเจ้าห้องแห้งๆเลยบ่ปู
เขาเจ้าห้องแห้งๆนะ
ครับ
ซุ่มพวกพ่อก็นั่งอยู่รถพวกปู่ก็นั่งอยู่ทางท้ายคือกันกับเขาเจ้านะคนทางหน้ามันเต็มเนาะ
ครับ
อันคนทางหน้ามันเต็มพวกเขานั่งทางท้ายกับพวกพ่อ เต็มรถเนาะ โอ้เขาเจ้าเอาอย่างบาดนี้เขาเจ้าบอกเลขของ เลขกลางบ่ว่าซั่นตัวว่า
ครับ
โซกันมานะ
226ติปู
26
ครับผม
เพราะว่ามันลงมาตีนผู้แล้วนะพอที่ว่า
โอ้เนาะครับลงอาจจะเป็นลงรางเนาะปูเนาะ
มันจะลงลาง
ครับผม
เพราะว่าขึ้นไปเอาเลขตามตัวมันขึ้นตัวผู้แล้วเนาะอยู่ยอดผู้พุ่นสูงๆพุ่นนะผู้ทำก็ทำงามงามทำก็ได้
ครับ อืม
ทำใหญ่เลย ทำก็ได้ทำงามมีแต่คน อาจจะพอ คนมาหลายทำมันเป็นตะจูว่าตัว
ครับ ปูมักบ่ครับ639 นี่
ห่วย มากทีเดียว
มักอยู่เนาะปู ครับ
มาสิ อันนี้มันมากเลยโทษมัน เสียอยู่นะ
ครับ อืม
แล้วเลขมีที่มาน่ะปู่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่
บ่
ย้ำตัวเก่าบ่ บน81ล่าง28
โอ้
บ่เปลี่ยนแปลงคือเก่า
โอ้เลขมีที่มาพร้อมบ่ปู
ที่มา
บน81ล่าง
28
28โอ้ ครับ
เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาของปู่เลขมีที่มาเข้าทั้งบน
อืม เข้า
มันเรื่องบนเรื่อง
ทั้งล่างปู่ให้
โอ้
ล่างหมดว่างั้น
ทั้ง97และก็57
แม่นค่ะปู่ให้เลขมีที่มาของปู่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ครับ
เจ้าของมันชื่อเก้าเกตมันชื่อตาราง
ครับปู
มันออกบน
และ57ปูได้บ่ครับ 57
หาเก็บบ่ได้เขาบ่ขายให้จังว่า
โอ้ นะครับปู โอ้แสดงว่าเลขมีที่มา
ไปฮอดสว่างเขาก็บ่ขายให้
ครับ ได้มาเทียละคูบ่ปูบนล่าง
เท่านั้นล่ะ
ครับ
กูบ่ได้แต่ละหลายหรอก
อืม
แต่ใดมาตั้งแต่สมัยเป็นโยมคือกัน กูเคยตอนบวชใหม่ๆนี่2 พรรษานี่ 2 พรรษามัน ปีหนึ่งมันมีอยู่โอ้พรรษาหนึ่งมันมีอยู่6 งวดแม่นบ่
ครับ
6 งวด 6 งวดนี่ถือหมดทั้ง6 งวด2 พรรษา12
อืม
งวดก็12 งวด
ครับปู ปูและเลขมีที่มานี่กลับบ่ครับหรือเพิ่นให้ตรงๆเลยทั้งบนและล่าง
แล้วแต่แล้วเราถ้าว่าคุณผู้บ่เขามาบ่กลับ
ครับ บ่กลับ
หาเกตก็ช่วยหมู่สิผู้บ่กลับหาเกตบ่ว่า
อ่ะ
บอกหาเกตล้างบ่
งวด ที่แล้วได้มา97กับ57หรือบ่ปู โอ้ครับ งวดนี้81กับ28บน 81 ล่าง28ครับ
หมดแปด
เลขบ่หลายตัวเนาะปูเนาะ
บ่หลาย
โอ้ครับผม
เลขมีที่มาของปู่เข้าห้างวดติดแล้วค่ะ
โอ
อื้ ม
คันเข้างวดนี้คืองวดที่หก
โอ้ครับผม
ค่ะ
ครับ อืม
ก็บ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
หัวนั้นให้แวงไป ให้แวงไปแวงถึกล้านหนึ่ง
ครับ
ได้เอ็มร้อยแพ็คหนึ่ง
ครับปู
เอาอยู่โอ้ออกมาเอาอยู่วัดนี่เนาะ
ครับ
ให้แวงสองงวดสามงวดเนาะ งวดนั้นมันได้ล้านหนึ่งหน่อยเอ็มร้อยแพ็คหนึ่งเนาะ เงินล้าน
โอ้
แม่นค่ะ
โอ้ครับ
หกงวด
หกงวดครับ
บนวิ่งหยังก็คือปู่บนวิ่งแปดบ่
บน บนวิ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งอยู่หลักหน่วย
บ่
หนึ่งอยู่หลักหน่วยโอ้ครับ
อืม
ค่ะ
81ครับ แต่ว่าเลขสามตัวของปูก็อย่าลืมด้วยครับ639เนาะปูเนาะ
หน่วยงามอยู่เด้งามเด้
กับ 26 บ่หลายชุดครับบ่หลายชุดด้วยครับท่านผู้ชมครับบ่หลายชุดครับ639แล้วก็26ล่างแล้วก็เลขมีที่มาปู81ล่าง28
บ่หลายสุด มืออื่นมือนี่ก็แม่นแล้ว
ครับปู
ค่ะ
มั่นใจอีกว่าปู่งวดนี้ถูกอีกบ่ค่ะ
ถือกี่ปู
โอ้ยคิดว่าอยู่เนี่ย
ครับปู
ค่ะ
สิได้หลายกว่าเอ็มร้อยครับ
<laughs> ครับ พี่ปู
อืม
ครับงวดนี้8นี่ถือว่าเด่นอยู่ครับผม8นี่คือเด่นทั้งบนและล่าง
อืม
ครับปู แต่ว่า81ปูกับบ่ตรงกับเลขมิติมาบ่ตรงกับทางอื่นนี่ปูถือว่าเป็นเลขโดดเด่นอยู่ครับ81นี่
เป็นเลขซื้อง่ายพอ
เป็นเลขครับผม
เลขก็งามอยู่
งานปู28นี่38ซื้อบ่ได้หันมาเล่น28ปู <laughs> ครับ อืม แล้วก็26 26นี่ก็เล่นได้ปู
ได้
ครับผม
บ่เข้าตรงกับตัวกลับจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้นักตัวตรงไว้เลขวิธีมานะปูเนาะ
เออที่มาแต่ว่า
ครับ
คันบ่เข้าตรงก็เป็นตัวกลับเนี่ยมันก็ถืออยู่เลขเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันเป็นตัวกลับมันนะ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณา
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่หนูเนาะค่ะพี่น้อง 63926นะคะเลขมีที่มาก็คือ 81 กับ 28เนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้เสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งผู้ละใบ2ใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงตลอดไปเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ